อ๋อ อันนี้ top เก้าเอ้ย อันฉีติด อันฉีติด สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Mameawaon ครับ วันนี้ก็จะมาทำตามสัญญาที่ได้บอกคลิปที่แล้วว่าเราจะมาดูกันว่าใครติด top ยี่สิบ บ้างในรายการ Youth with You นั่นเองครับตึงๆก็ทางรายการก็ได้มีประกาศออกมาแล้วนะครับว่า top ยี่สิบ คนนั้นมีใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปดูกันเลยอ๋อ อันนี้ top สามสิบห้า หลังจาก ยี่สิบ ลงมาคือจะโดนตัดหมดแล้ว อันนี้ top ยี่สิบ อุ้ยหลินหลิวลี่ฟานคือตกเหรอ อ๋อ อันนี้ top เก้าเอ้ย อันฉีติด อันฉีติด
在座的二十位训练生将有机会一起拍摄时尚芭莎专门为《青春有你》第二季定制的毕业大片，恭喜你们！
เป็นรายการที่เศร้ามากอะ เศร้าแบบ
青春制作人们，《
เหมือนรักเพื่อนมากรายการเนี้ย
青春有你》第二季第三次排名公布到此结束，最终共有二十名训练生进入了下一阶段。最后一次排名公布将在成团考核的直播舞台上进行，敬请期待。现在，我向青春制作人们发出邀请，请大家在成团直播夜一起亲手选出最终成团的九名训练生吧。现在，所有训练生，请感谢一直以来给予你们支持和陪伴的青春制作人们。青春追梦，多远都可以到达。青春制作人。
อุ้ย
和我一起吧，和我一起吧，和我一起吧。
หนึ่ง สอง ใช่ปะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณนี้ปะ เออ เขาถ่ายสิบสองคนอุ้ย เหลือยี่สิบแล้วอ่ะ ใจหายว่ะ เหลือยี่สิบแล้วอ่ะทุกคน จบแล้วนะคะ แค่นี้แหละ ใครที่แบบมีโอกาสแบบว่าจะติดไปใน สิบห้า คนหรือ เก้า คน คือเราก็ไม่รู้ว่ารายการเขาจะตัดเหลือ สิบห้า คนหรือว่าเหลือ เก้า คนเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแบบมีใครบ้างนะครับ ไป อ่า top ตั้งแต่ สิบ ถึง ยี่สิบ ก่อนนะ เหมียวอ้นคิดว่า คนที่จะที่เข้าสายตาเหมียวอ้นนะ ก็น่าจะมี สีกวนสีอ้าย อันดับที่ สิบห้า เนี่ย ค่อนข้างที่จะมาแรงแล้วก็เป็นที่โปรดปรานของแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ย เป็นคนที่แบบ friendly แล้วก็แบบเป็นคนที่แบบเขาเรียกนะ positive thinking อ่ะ เออ คิดบวกแล้วก็แบบให้กำลังใจเพื่อนตลอดเวลาอะไรเงี้ย เออ ทำให้เพื่อนหลายๆคนนั้นรักรักสีกวนสีอ้ายมาก แต่ว่าก็คิดไปคิดมาว่าถ้าสีกวนสีอ้ายติดไปอ่ะ จะไปตีกับอันฉีหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าอันฉีแบบเขามาค่ายเดียวกันไง เป็นไปได้หรอที่แบบจะเข้าสองค่ายเดียวเข้าสองคนติดอะไรเงี้ย มันก็แบบ ค่อนข้างยาก แต่ก็แบบก็เชียร์นางเหมือนกัน เออ แล้วคนต่อไปก็คืออะไรนะ สูขือสูขือล้าน อ่านไม่ออกนะทุกคน อ่านไม่ค่อยออกนะ อ่ะ อันดับที่สิบสี่ คนนี้ก็มาแรงเพราะว่าแฟนคลับเขาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย เออ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เชียร์เหมือนกันก็คือ เขาชื่ออะไรอ่ะ สีเสียนเนาะ สีซูเสียนอะไรสักอย่าง อ่านไม่ออกตัวเอง เนี่ยอันดับที่สิบสามอ่ะ เออ อย่าว่ากันนะ ใครใครรู้ชื่อก็แบบมาพิมพ์ด้านล่างนะครับ ก็คือมามาจากค่าย ที พี จี นะ เออ ก็คือว่าคนเนี้ยเขามีความพัฒนาแล้วก็ตั้งแต่ อี พี แรกๆเขาแบบ up ขึ้น up ขึ้น up ขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วก็เหมือนพยายามที่จะแย่งซีนอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเก่งขึ้นอะไรเงี้ย เออ เป็นคนที่เก่งเหมือนกันนะ ชอบ นี่แหละสามคนนี้แต่คนอื่นอ่ะ เราไม่รู้ว่าแบบเขาจะจะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ คือเราเราไม่รู้ว่าหลายๆคนอาจจะชอบ แต่ว่าสิ่งที่เรามองเห็นอ่ะ ก็มีมีสามคนนี้นะครับ ที่สิบถึงยี่สิบเนี่ย ที่แบบมีโอกาสอะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวไปดู top เก้าดีกว่า top เก้า อืม เฮ้ยขนลุก คือ top เก้าอ่ะ เอาตรงๆเลยนะ ตรงๆความคิดเราเลย แล้วก็แบบใครคิดเหมือนเราบ้างอะไรเงี้ย ก็พิมพ์มาได้เลย คือ top เก้าเรารู้สึกว่าแบบ อืม ใช่แล้วอะ top เก้าคือ อืม ใช่เลย คือแต่ว่าอยู่ที่แบบใน อี พี ต่อไปแล้วว่า แต่ละคนในเก้าคนเนี้ย มีใครทำแบบทำหลุดไหมอะ อย่าทำหลุดเลยอะ ถ้าทำหลุด อ่า สามสี่คนเนี้ย สามสี่ที่ top เป็นที่ที่บอกอะ พร้อมที่จะแบบจิ้มแบบเข้าไปได้เลยอะ คนที่เก้านะ ชื่อเราเราอ่านชื่อไม่ค่อยออกอะทุกคน แต่ก็แบบ เซียฉือเยินเนาะ เออ อันดับเก้าอ่ะ คือเราชอบมากคนนี้เป็น main rap ฉันชอบมากคือเขาแบบแรปดีแล้วก็สวยแล้วก็เป็นคนที่พยายามที่จะแย่งซีน แย่งซีนแต่ละซีนนะสังเกตปะในใครดูคลิปคลิปแบบเราอ่ะ คือจะรู้เลยว่าคนนี้เขาจะแย่งซีนแล้วจะแบบ มีซีนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันก็ชอบนางมากเก้าคนนี้ฉันก็เชียร์นางเหมือนกัน ส่วนคนที่แปดอันฉี อันฉีเป็นที่โปรดปรานของ แม่ลิซ่ามาก เออ อันฉีทำไมถึงคนชอบรู้ป่ะ เพราะว่านางอ่ะดังดังมาตั้งแต่ในแอปอะไรสักอย่างอ่ะที่เป็นของแอปของประเทศจีนอะไรเงี้ย แล้วทีนี้นางก็ได้มีในสังกัดของเนี่ยมาสเตอร์อะไรมอนเตอร์อะไรของเกี่ยวกับ ชีกวนสีอ้ายใช่ไหมเออ แล้วทีเนี้ย นางมีความสามารถด้านเต้น เราเต้นไม่ได้แบบ เต้นอ่อนอะคือเต้นเก่งมาก แล้วแถมคือเสียงเสียงเสียงของอันฉีก็คือเสียงดีมาก ใครไปฟังเพลงที่แบบอันฉีได้ร้องแบบเพลงแบบน่ารักน่ารักน่ารักอะเออลองไปดูนะ คืออันฉีคือแบบ เสียงเพราะมาก ฉันชอบฉันเชียร์นางตั้งแต่ อี พี แรกเลย คือนางเป็นคนที่ตัวเล็กและตัวเตี้ยที่สุดอะแล้วแบบนางก็คือแบบน่ารัก แล้วแบบ คือ inner นางเป็นคนรู้มุมกล้องอะคือกล้องมาปุ๊บพร้อมจิก พร้อมจิกอะไรเงี้ย เออ แล้วก็คนต่อไปก็คือ อะไรจินจือหานใช่ปะ คนนี้คือก็ เด่นมาตั้งแต่แรกแล้วเหมือนกัน เชียร์เหมือนกัน นางเป็นคนที่ร้องดีเหมือนกันนะ แล้วก็เต้นดี แล้วรู้สึกแบบว่า inner เขาก็แบบ มันมีทอดมันมีช่วงหนึ่งที่เขา drop ไป แล้วก็ตอนนี้เขาก็เริ่มกลับมาอะไรเงี้ย ส่วนคนนี้นะคะ เจ้าเซียวถังพูดไม่ได้เลย คือดังมากคนนี้เขาเคยเป็นบล็อก beauty blogger หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ที่แบบเคยไปไปไปอ่านมาของใครสักคนนี้แหละ เคยเป็น beauty blogger แล้วก็แสดงหนัง แล้วก็มีคนรู้จักในวงการมากมายอะไรเงี้ย เออ แล้วก็เป็นคนที่สวย แล้วก็เป็นเพื่อนเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกับอันเนี้ยในรายการนะยูยูวีซูซินเนี่ย เออ เป็นเพื่อนกันอะไรเนี้ย ฉันก็เชียร์คนนี้เหมือนกัน แล้วก็คนนี้ เฉวยเออร์เนี่ย คนที่โดนลิซ่าติโดนลิซ่าแบบ อ่าดู drop ไปนะอะไรเงี้ยลิซ่าคือแบบดูกับคนนี้แล้วคนเนี้ยเขาพยายามเอาใจแบบชนะใจลิซ่าให้ได้ แล้วแบบนางก็เอาชนะใจได้จริงๆ เก่ง ฉันชอบคนนี้เหมือนกัน เก่งตั้งแต่วันออดิชั่นแล้วตั้งแต่เห็นอะ โชว์ความสามารถเลิศ แล้วชูเจฉีนี่คือ นางเป็นคนหนึ่งที่ เปิดตัวมาก็คือ กล้า เออแบบมั่นอะไรเงี้ย แล้วแบบเป็นคนที่เก่ง แล้วก็แบบคนเชียร์เยอะเหมือนกันคนนี้ชอบ แล้วก็ยูเหยียนยูเหยียนคนนี้ อ่าดูจากเพลง Lion อ่ะคือแบบ แซ่บมาก คือทุกคนคือแบบนางแซ่บมาก แล้วแบบนางนางเป็นตัวเต็งเหมือนกันนะ คือแบบ พลาดไม่ได้อ่ะคนนี้แบบ นางพร้อมอ่ะพร้อมจริงๆอ่ะเออ แล้วก็มาอีกคนนั้นอันดับที่สองก็คือยูหวีซูซินก็คือคนนี้คนนี้ที่ได้คะแนนโหวตอันดับหนึ่งมาติดอยู่สอง week แล้วนะคะ ก็แบบเป็นที่โปรดปรานของลิซ่าเหมือนกัน แล้วนางก็เป็นแฟนคลับลิซ่าด้วย แล้วทีนี้นางก็แบบ เป็นคนที่ entertain ใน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 รายการนี้มากๆ เป็นคนที่แบบให้กำลังใจเพื่อนแล้วก็แบบคล้ายๆแบบคล้ายๆสิกวซีไอเลย แต่ว่านางก็จะเป็นสายตลกสายแบบแบ๊วๆแต่หลายๆคนเขาอาจจะมองว่าปลอมหรือเปล่าเลยแต่ที่จริงคือนางไม่ได้ปลอมนะนางเก่งมากเลยคือนางเป็นคนน่ารัก แล้วแบบ background นางคือดีมาก เป็นคนรวยอ่ะเออเป็นคนรวยเลยอ่ะแล้วนางแสดงหนังอะไรเงี้ยแล้วนางก็อยากมาเป็นแบบ girl group บ้างนางเป็นคนน่ารักฉันชอบนางคือรายการนางพอเห็นนางปุ๊บฉันขำอ่ะฉันตลกฉันชอบฉันชอบจริงๆ แล้วมาคนที่หนึ่งนะคะอ๋ออ๋อพูดถึงเสียงของซิยูซุยยูวิซูซินคือเสียงนางก็แบบน่ารักออกน่ารักอ่ะเออแล้วก็เต้นเต้นก็แบบพยายามจะเรียนเต้น พยายามพัฒนาตัวเองตลอดดูออกดูออกว่านางพยายามพัฒนาตัวเองนางพยายามดันตัวเองให้ตัวเองแบบรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็คนสุดท้ายก็คือหลิวหวีจินเหรอซินเออคนนี้เขาเป็นแบบหนุ่มหนุ่มหนุ่มน่ารักอะ่ะเออคนนี้คือแบบเป็นคนที่แบบจิกกล้องแล้วเท่อะไรเงี้ยแล้วเป็นคนที่ได้ซีนเยอะมากฉันว่าเป็นคนฉันว่าติดฉันว่าคนนี้ติดอยู่แล้วแต่ว่าติดอยู่แล้วอะเออเอาตรงๆคือติดอยู่แล้วคนนี้หล่อหล่อจริงๆอืมเนี่ยสำหรับเก้าคนที่เราชอบจริงๆนะเก้าคนที่เราชอบจริงๆบรรดา top top ยี่สิบอะก็คือเก้าคนเนี้ยเก้าคนที่โดนเลือกมาแล้วคือชอบมากที่สุดนี้เลยจริงๆฉันเชียร์นะคะเดี๋ยววันนี้เราก็ react กันเท่านี้เนาะแล้วเขาก็ขอให้ให้ top เก้าที่เราเชียร์ติดอยู่ในโพลที่จะเดบิวต์ด้วยนะขอร้องใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเออแล้วก็เดี๋ยววันนี้เขาก็จะมีปล่อย อี พี ยี่สิบเอ็ด มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพลงที่ลิซ่าจะเต้นเพลงอะไรแล้วก็เต้นยังไงกับเด็กๆนะคะเราไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปรอดูใน React ข้างหน้านะคะ อี พี หน้าอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เหมียวอ้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ